Short Wheelbase เป็นต้นแบบของ Raptor จริงๆ แต่ราคาถูกกว่า Raptor เป็นล้านเลยครับ กองฟาง กองฟาง กองพะเนินวางอยู่บนรถคันนี้ ผมเปิดให้ดู นี่ เปิดลงมานะครับลำเลียงสิ่งของตามชายแดน สวัสดีครับ อาร์ตครับจาก Car Project นะครับสำหรับ Car Project อี พี นี้นะครับ เป็นรถที่ไม่เคยเห็นกันในช่องผม และก็นานๆทีจะเห็นคนซื้อนะครับ เป็นรถที่เรียกว่าสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นต้นแบบของ Ranger Raptor นะฮะ เครื่อง Bi-Turbo สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ห้าร้อย นิวตันเมตร สองร้อยสิบ แรงม้านะฮะ ชนิดเดียวกันกับ Raptor เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน แตกต่างกันที่ช่วงล่างที่เป็นโช้คอัพนะครับ ส่วนช่วงล่างปกติวัดลิงก์แบบ Raptor คันนี้ก็มีนะครับ Short Wheelbase ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ได้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ ปรับเป็น Full Time Part Time ขับสี่ ขับสอง Four Low อะไรได้หมดเลยนะครับ เช่นเดียวกันกับ Raptor นะฮะ แต่ราคาถูกกว่า Raptor เป็นล้านเลยครับนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตาม Car Project ใน อี พี นี้ด้วยนะครับ เบอร์ด้านล่างเบอร์ผมเอง แอดไลน์ได้และติดต่อเข้ามาพูดคุยรายละเอียดการออกรถ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆที่ Ford มีนะครับผม ประจำการอยู่ที่ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์มาเจอกันได้ นัดเข้ามาพูดคุยดูรถกันได้เลยนะครับ กดไลค์กดติดตามมาดูเครื่องยนต์คันนี้กันนะฮะ คันนี้นะครับ Short Wheelbase หรืออักษรย่อก็คือ SWB สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo นะครับ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรในตัวของแรงบิด พละกำลังมหาศาล แต่น้ำหนักตัวน้อยมากนะครับ ทำให้อัตราเร่งดีมากที่ผมได้ขับมา แรงมากด้วยนะ เพราะไม่ต้องแบกน้ำหนักเยอะเนาะนะฮะ คราวนี้เครื่องเล็กแต่แรงเหมือนกับทุกๆรุ่น เครื่องตัวเดียวกันกับ Ford ที่เป็น สองจุดศูนย์ เหมือนกันหมดนะครับ ได้เทอร์โบคู่นะฮะ ไบเทอร์โบเข้ามานะครับ ระบบระบายความร้อนที่เป็นพัดลมไฟฟ้า แบตเตอรี่ที่เป็น เอ จี เอ็ม แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ซี เอ แล้วก็ไดชาร์จ สองร้อยห้าสิบ แอมป์ เหมือนกับทุกตัวนะครับผม แตกต่างกันที่ character รถนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้นะครับสิ่งที่ไม่เหมือนเพื่อนหรือไม่ได้ใส่เข้ามาเลยก็คือระบบ e-brake หรือ Electronic Brake Booster ระบบ Adaptive Cruise Control ที่ไม่ได้มีในคันนี้ เพราะว่าคันนี้ราคาแค่ เก้าแสน เองนะครับ ถ้าจะไปอัพระบบพวกนั้นผมว่าก็เพิ่มอีกเกือบ สองแสน แต่มันทำไม่ได้ แต่แค่มันเป็นราคาทุนของเขาประมาณ สองแสน ที่จะได้ระบบพวก Adaptive เข้ามานะฮะ อ่ะ ดูหน้าเครื่องกันสิ เหมือนกับตัว Bi-Turbo เลยนะครับ แต่เป็น Bi-Turbo ที่ระบบเบรกเป็นไฮดรอลิกเป็นปั๊มลมนะครับ เป็นรถที่ใช้ความสามารถในการขับขี่ล้วนๆนะครับแล้วก็คันนี้เราจะซื้อไปทำอะไรนะครับ ใครล่ะ ซื้อรถรุ่นนี้นะฮะมาคุยกันในคลิปนี้เนาะเครื่องยนต์โดยรวมประมาณนี้นะครับเหมือนกันหมดเลยเหมือนกับรุ่นพี่นะฮะแล้วคันนี้ ก็คือว่าไม่ได้มีการใส่ชุดแต่งแต่อย่างใดนะครับแต่ ถ้าให้แนะนำชุดแต่งนะครับ ผมว่านะกันชนแฮมเมอร์แบบนี้นะครับใส่เข้าไปนะกันชนแฮมเมอร์มันก็จะดูแบบแน่นขึ้นดูเต็มขึ้นนะครับดูลุยแบบสมบุกสมบันมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เดิมโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าเป็นไฟ ฮาโลเจนนะครับเป็นก็จริงๆมันก็เป็นรูปตัว C แหละแต่แค่เขาได้เป็นโคมอ่าเป็นหลอดฮาโลเจนมานะครับผมอ่ะไฟตัดหมอกด้านล่างสามารถติดเข้าไปเพิ่มได้เพราะว่าทำจุดใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าดำๆแบบนี้ลุยแน่นอนลุยหนักด้วยนะฮะอันเนี้ยมีการเปลี่ยนล้อนะครับที่เป็นล้อของ Raptor เพิ่มเข้ามานะครับ การจะใส่ล้อ Raptor ใน Ford Ranger ทุกๆรุ่นนะครับจะต้องมีการใส่อะแดปเตอร์หรือ spacer หนึ่งนิ้วนะครับเพื่อให้มันไม่หุบเข้าไปเนาะ เพื่อให้มันเป็น fitment ที่ดู balance นะครับนี่คือเสริมไอ้ spacer หนึ่งนิ้วแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้ถ้าไขหายไปหนึ่งนิ้วก็จะหุบเข้าไปหน่อยนะฮะนะ นี่คือล้อที่เปลี่ยนมาซึ่งเราได้ใส่ล้อ Raptor เข้าไปนะครับ รู้เลยว่าคันนี้ เป็นต้นแบบของ Raptor จริงๆเนาะช่วงล่างวัดลิงก์เอยนะครับ สองจุดศูนย์ bi-turbo เอยนะฮะ นี่แหละ Raptor นะครับ ที่เป็นดีเซลเนาะราคาถูกกว่าเป็นล้านเลยนะครับแค่เราไม่ได้โช้คฟ็อก ระบบที่มันล้ำสมัยแค่นั้นเองแต่ ก็เปรียบเสมือนการขับ Raptor เหมือนกันนะฮะ feeling นะครับ ล้อ Raptor เป็นล้อ Ford ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ น้ำหนักเบาระบายความร้อน ให้ด้วยเหมือนเป็นการไล่ความร้อนนะฮะดิสเบรกด้านหน้านะครับมี เอ บี เอส คู่หน้านะผมกระจายแรงเบรกให้ในตัวนะฮะนี่ตรงนี้นะครับแต่จุดเด่นของรถคันนี้นอกจากที่เราใส่ล้อ Raptor เข้าไปคือช่วงล่างด้านหลังนะครับมันเป็นช่วงล่างวัดลิงก์ด้วยนะครับซึ่ง ถ้าเรามองคันนี้เป็นกระบะนะครับมันจะต้องไม่ใช่บัตรลิงก์เนาะแต่คันนี้ เขาอยู่ในคลาสที่เป็นเอเวอเรสต์นะ นะครับเพราะว่าถ้าเชื่อม Ford Pass เมื่อไหร่อ่ะ ขึ้นรูปเอเวอเรสต์เฉยเลยตอนแรกผมก็งงว่า เอ้ยมันเอเวอเรสต์ยังไงวะแต่ว่าตัวเนี้ยเขา เขาจับเป็นช่วงล่างเอเวอเรสต์นะครับแล้วก็ในในการลงทะเบียนของ Ford Pass ก็เป็นรูปเอเวอเรสต์เข้ามานะครับก็คือ เอเวอเรสต์ที่ อยู่ในคราบ ของรถ บรรทุก <laughs> หรือเปล่านะฮะอ่ะเราจะให้คำนิยามมันยังไงดีก็แล้วแต่เนาะแต่นี่แหละ คันนี้มันได้ช่วงล่างชนิดเดียวกับเอเวอเรสต์ชนิดเดียวกับ Raptor นะในส่วนของวัดลิงก์นะครับทำให้มันมีการยึดเกาะถนนที่ดีกระจายแรงเหวี่ยงที่ดีนะครับเหมาะกับการขับลุยและขับ เร็วเพราะว่าคันนี้น้ำหนักมันเบาอย่างที่ผมบอกไปเนาะแล้วก็ช่วงล้อระยะระยะล้อหน้าและล้อหลังสั้นกว่า รถกระบะอื่นๆนะครับอ่ะดูเทียบดูจากคันนี้นะครับ นี่อันนี้คือช่วงล้อคู่หน้าและคู่หลัง แล้วลอง pan ไปที่ Stormtrak คันนี้ ยาวกว่าชัดเจนนะครับ ทำให้ตัวนี้มันมี เพลาหน้าเพลาหลังที่สั้นนะครับ ไม่ต้องแบกพวก เขาเรียกว่าพละกำลังจ่ายพละกำลังเข้าไปเยอะเนาะเหมือน รถขับสองขับสี่แหละ ถ้าเป็นรถขับสองมันก็จะประหยัดน้ำมันกว่า ถ้าขับสี่เมื่อไหร่มันก็จะกินน้ำมันเพิ่มขึ้น อันนี้เขาก็เลยใช้ช่วงตัวเพลา ระหว่างหน้าหลังเนี่ยทำให้มันสั้นลงมันก็จะได้มีการประหยัดน้ำมันเพิ่มเข้าอีกด้วยนะครับ ไม่ต้องเปลืองแรงเยอะเนาะนะ ทีนี้นี่ตรงนี้เลย อันเนี้ย คือรถคันนี้เราก็ไม่รู้นะว่า เราจะต้องเอาไปทำอะไรเพิ่ม หรือเจ้าของเขาจะไปทำอะไรเพิ่ม ในหัวผมคิดได้อย่างเดียวเลยคือ กองฟาง กองฟาง กองพะเนินวางอยู่บนรถคันนี้นะครับ feel แบบ คาวบอยเนาะ feel อเมริกันนะครับ แบบ คลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะครับ country นะแบบ country เนี่ยได้ feel นั้นเลยนะครับผม หรือถ้าใครจะไปมีการดัดแปลงทำเป็น food truck นะครับ ก็ทำได้แล้วทีนี้วิธีการเปิดกระบะของเขาเนี่ย ก็เปิดสามารถเปิดได้เป็นแบบสามทางเลยนะนะครับ ผมเปิดให้ดูนี่ เปิดลงมานะครับ เปิดลงมาแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวกระบะตรงเนี้ยเป็นอลูมิเนียม แบบดีเลยไม่สนิมแน่นอนนะครับ นี่เราเปิดแบบให้หมด นะฮะ จะไปทำเป็น ทำแบบ food truck ขึ้นมาก็ได้นะครับ เป็นขายของเนาะ ก็ทำได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ถ้าใครที่มีการใส่ของ ก็ง่ายเลยนะครับ เอาพาเลทขึ้นมาเสียบปุ๊บง่ายเลย ซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่ Short Wheelbase ทำเข้ามาให้เรามาดูก็มาดูช่วงล่างกันสักหน่อยนี่นะครับ ช่วงล่างที่บอกนะครับเป็นวัดลิงก์นะฮะนี่ข้างหลังนะครับ ข้างหลังอ่าข้างล่างใต้นั้นนะครับ ก็จะเห็นเป็นตัววัดลิงก์จุดยึดทั้งหมด หก จุดนะฮะ ก็นี่แหละ นี่คือจุดเด่นของเขา พร้อมไอตัวระบบขับสี่แต่คันนี้สิ่งที่ แตกต่างจากขับสี่ทั่วๆไปคือปกติรถขับสี่ของ Ford มันจะมี diff lock แต่อันนี้มันไม่มี diff lock เข้ามาให้นะครับ ก็ถือว่าไม่เป็นไรแต่มันก็ได้ขับสี่อยู่แล้วเนาะคือคันนี้มันก็เปลือยแบบเปลือยสุดๆเลยนะ <laughs> ก็นี่ AdBlue อยู่ตรงนู้นนะครับ ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ ซึ่งวิธีการเติมน้ำมันเนาะก็ ง่ายเลยนะลงจากรถนะครับ เพื่อที่จะต้องเอากุญแจมาไข หรือแกะกุญแจดอกเล็ก ๆ นั้นออกแล้วให้เด็กปั๊มเข้ามาไข ก็เติมน้ำมันได้นะครับนะไม่มีกดปลดล็อกแล้วเด้งนะ <laughs> อันนี้คือเราต้องลงมาเติมตรงนี้นะครับ วิธีปิดก็อ่ะ นี่นะครับ เป็นไง ก็เป็นอเนกประสงค์สำหรับการที่เราจะ ทำอะไรสักอย่างเนาะกับรถคันนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าผมซื้อไปก็จะไปทำอะไร แต่ แน่นอนว่า มันลุยได้ดีมากนะครับ มันเป็นขับสี่ ที่น้ำหนักเบา ได้เครื่องใหญ่มาก ได้เครื่องแรงมาก แต่แค่น้ำหนักตัวรถมันน้อย เราก็สามารถปีนป่ายจะขับขึ้นเขาอะไรเงี้ย มันง่ายมากเลยกับรถคันนี้เนาะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาข้างใน คันนี้ เป็นแค่คู่หน้านะครับ เหมือนรถสปอร์ตหนึ่งคันนะเป็นเบาะผ้านะครับ นี่เป็นเบาะผ้าแล้วก็ตัวกุญแจเขาเป็นกุญแจแบบนี้นะฮะแบบนี้เลยนะครับ ไม่รีโมทไม่กดล็อกรถก็นี่นะครับ ล็อกรถก็เสียบนะฮะล็อกไม่ keyless อะไรเลย ก็คือ manual ล้วนๆเน้นลุย เน้นใส่เต็มกับรถคันนี้นะครับ ขับแบบเต็ม speed เลย บันไดไม่มีให้ ถ้าอยากได้ติดเพิ่มนะครับ บันไดเหล็กแนะนำยี่ห้อนี้ <laughs> นะฮะขึ้นรถนะครับนี่อ่ะหลายๆคนบอกว่า คือรถเนี่ยมันนั่งเป็นคู่หน้าเนาะข้างหลังเราสามารถขยับได้อีกไหมอ่ะผมให้ดูนะปั๊บนี่ได้ประมาณนี้ แล้วก็เอนได้อีกไหมเอนไม่ได้นะ ถ้าเราขยับสุดนะครับ แต่ไม่มีใครขับรถแบบนี้หรอกถ้าไม่ได้สูงสองร้อยนะฮะเอาสักร้อยเจ็ดสิบนี่ร้อยเจ็ดสิบประมาณนี้กำลังดีเนาะแล้วก็เอนได้ไหมเอนได้ประมาณหนึ่งนะครับ ก็สบายแต่ก็ไม่มีใครเอนขนาดขับรถนะนะครับ ก็จะอยู่ระยะประมาณนี้นะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอกลางนะครับ หน้าจอกลางเป็นดิจิตอลนะฮะเป็นดิจิตอลเช่นเดียวกับรถทุกๆรุ่นเนาะในเครือ Ford นะครับเนี่ยผมอ่ะเห็นไหมดิจิตอลบอกน้ำมันบอกอะไรทุกอย่างหมดเลยบอกเกียร์ด้วย เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะฮะผมแล้วทีนี้หน้าจอกลางนะครับ ก็ยังเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบเสียบสายและไร้สายได้ด้วยนะครับ จบครบ รถอาจจะดูลุยแต่ไฮเทคในตัวด้วยนะครับ ไม่มี wireless charger แต่สามารถเสียบชาร์จได้นะครับตัวตรงนี้เห็นไหมอ่ะเสียบชาร์จได้นะครับผมแอร์เป็นปรับอุณหภูมินะครับ ปรับอุณหภูมิได้นะครับผมแล้วก็ปรับความแรงพัดลมได้นะครับนี่อ่ะเกียร์ออโต้สิบ speed นะคันนี้สิบ speed นะครับ เห็นแบบนี้สิบ speed นะเบรกมือเป็นไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้าด้วยคุณผู้ชมนี่นะเบรกมือไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ตัวปรับเป็น ทู High โฟร์ High โฟร์ แอล นะครับผมนี่ก็มีโหมดมาเป็นขับสี่ขับสองเลยนะครับผมโหมดการขับขี่ไม่มี แต่มีนี่เข้ามาควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ซึ่งแลกกับสี่โหมดที่มีที่รถรุ่นอื่นๆมี Everest สิบ หรือ Wildtrak สองจุดศูนย์ Turbo เดียว จะไม่มีควบคุมความเร็วบนทางลาดชัน ลงทางลาดชันแบบนี้ แต่อันนี้มีนะครับได้ขับสี่มีควบคุมความเร็วลงทางลาดชัน ไม่มี diff lock นะครับ ก็แลกกันไปกับราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เนาะนี่เห็นไหมนะครับผมมี auto start stop เบรกมือไฟฟ้าอะไรต่างๆนานาครบหมดในคันนี้นะครับ ไฟมีมาให้นะฮะในห้องโดยสาร และที่สำคัญอันนี้ไม่มีกระจกเนาะที่วางแก้วขาดไปแค่สองจุดนะครับ ตรงนี้ จะมีอยู่สอง สี่ หก รถคันนี้สามารถวางแก้วน้ำได้หกจุดนะครับ ขวดเล็กขวดใหญ่วางได้หมดเลย แก้วเล็กแก้วใหญ่ แก้วพลาสติกกระป๋องน้ำ อะไรพวกนี้ใส่ได้หมดเลยนะในรถคันนี้ ไฟเลี้ยวนะครับฝั่งนี้เนาะไฟหน้าอัตโนมัตินะครับปัดน้ำฝนอัตโนมัติมีมาให้นะผมอ่ะ ควบคุมหน้าจอบนพวงมาลัยมีอยู่แล้วนะครับผมคันนี้นี่แหละที่บอกไปนะครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้ขับสี่ ได้ช่วงที่มันสั้น การพละกำลัง สองจุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบ สองร้อยสิบ ม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมชอบรถคันนี้นะครับ ถ้าคิดว่าซื้อไปแล้ว ตอบโจทย์กับชีวิตเรา เราได้ใช้ และแน่นอนว่าคันนี้ไม่ใช่รถคันแรกของใครทุกคนแน่นอนนะครับ อาจจะเป็นรถที่ซื้อเพราะอยากได้ ซื้อเพราะว่าต้องใช้ ซื้อเพราะว่าจะต้องมีการ ลำเลียง สิ่งของตาม ชายแดนนะครับ อาจจะเป็นผลไม้หรือของกินเนี่ยที่ต้องอาจจะวิ่งส่งตามเส้นแม่สะเรียงบ้างหรืออะไรพวกนี้นะครับ ซื้อไปใช้แนวๆนั้นนะครับ ซื้อเป็นรถคันแรกบอกว่าไม่ตอบโจทย์แน่นอนครับ นะถึงแม้ว่ามันจะ คุ้มกับขับสี่คุ้มกับเครื่องยนต์ที่ได้เนาะแต่ด้วยลักษณะการใช้รถผมว่ามัน ไม่เหมาะกับการวิ่งในเมือง ไม่เหมาะกับการขับไปทำงานทองหล่อหรือเอกมัย นะครับ วิ่งแถวรามอินทรามันไม่เหมาะนะกับรถคันนี้นะครับ แต่ ถ้าคุณอยากได้เบอร์ด้านล่างนะครับ โทรเข้ามาและแอดไลน์ได้ สอบถามข้อมูลการออกรถยนต์ Ford นะครับผม แนวทางการแต่งต่างๆ นัดเข้ามาดูรถ ได้ทั้งหมดเลย วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ